Good morning, teacher.
Good morning, students. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
Okay, today I'm very happy and I'm glad to see you here. Okay, please sit down.
Thank you, teacher.
Okay. อ้าววันนี้นะคะเด็กๆ ครูนะคะ มีเรื่องผลไม้นั้นมานำเสนอให้กับนักเรียนนะคะอ่ะครูขอถามได้ไหมว่า ใครชอบกินผลไม้อะไรโดยบอกเป็นภาษาไทยมาอ้าวยกตัวอย่างสองคนพออ่ะโอเคธนกฤษยกตัวอย่างมา หนูชอบกินผลไม้อะไรลูก
ทุเรียนครับ
ชอบกินทุเรียน อ่ะขออีกหนึ่งคนใครครับอ๋อชุดาภาใครหนูชอบกินผลไม้อะไรคะลูก
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่นะคะอ่ะในเมื่อเรารู้จักเป็นภาษาไทยแล้ว เรามารู้จักผลไม้ที่เป็นภาษาอังกฤษกัน โอเคไหมคะ
โอเค
Are you ready?
Yes.
โอเค very good มาดูนะว่ามีผลไม้อะไร วันนี้คุณครูมีผลไม้มาให้หนูหนูๆเต็มตะกร้าเลย อยากกินไหม
อยากครับ
อยากกินนะคะ อ่ะ มาดูกันก่อน ชนิดแรกคืออะไร รู้ไหมนี่คืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Apple.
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 Repeat after me. Apple.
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 โอเค very good นี่คืออะไรคะ
กล้วย
Banana.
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 โอเค very good. And นี่คืออะไรเอ่ย
Orange.
Orange ภาษาไทยเรียกว่า
ส้ม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Orange.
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 I repeat after me. Orange.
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 นี่คืออะไรเอ่ย
Pineapple.
Pineapple ภาษาไทยคืออะไร
สับปะรด
สับปะรดอ่ะใครรู้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
Pineapple.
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 โอเคอ่ะมาดูอีกหนึ่งชนิดเดี๋ยวอยู่ไหนนะอ่ะเจอแล้ว นี่คืออะไรภาษาไทย
สตรอเบอรี่
ภาษาไทยคือสตรอเบอรี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Strawberry.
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 อ่ะ Group 3, repeat after me. Strawberry.
Strawberry.
Group 1, strawberry.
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 Group 2, strawberry.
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 Group 3, strawberry.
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 โอเค very Very good. ดีมากนะคะ นี่คือผลไม้ ต่อไปมาดูผลไม้ที่อยู่บนหน้ากระดานนี้ นักเรียนอยากกินผลไม้ชนิดอะไร คุณครูจะถามเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีคำถามว่า คำถามมีอยู่ว่า What fruit do you like? What fruit do you like? ซึ่งแปลว่า คุณชอบกินผลไม้ชนิดอะไรนะคะ ถ้านักเรียนชอบชนิดอะไร นักเรียนต้องตอบว่า I like แล้วก็ตามด้วยชื่อของผลไม้ ยกตัวอย่างเช่น อาขอ อาสาสมัครคนหนึ่งใครคะ อ่ะ หมูหันธนากร คุณครูจะถามหนูเป็นภาษาอังกฤษว่าหนูชอบผลไม้ชนิดอะไรนะคะ หนูตอบครูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay, very good. What fruit do you like?
I like durian.
Again, please. What fruit do you like?
I like durian.
I like durian. Very good. Clap your hands. อ่ะขออีกคนหนึ่งใครคะ อ่ะพีรวัตรอ่ะพีรวัตร What fruit do you like?
I like mango tree.
Mangosteen. Again, please. ขอถามแบบเวอร์ชั่นเป็นเพลงแล้วกัน เนาะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะโดยเนื้อเพลงมีอยู่ว่า คุณครูจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ What fruit you like? What fruit you like? I like durian.
Durian.
I like durian.
Durian.
I'm very happy. I'm very happy. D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  ก็จะประมาณนี้ร้องง่ายๆ แบบธรรมดาธรรมดา โอเค Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
อ่ะ one, two, three. What fruit you like? What fruit you like? I like, I like,
Papaya.
I like.
Papaya.
I'm very happy. I'm very happy. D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 . What fruit you like? What fruit you like? I like,
Cherry.
I like.
Cherry.
I'm very happy. I'm very happy. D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  อ่ะ เพลงก็จะประมาณนี้ ขอตัวแทนหนึ่งคนใครก็ได้ อ่ะ ธนกฤษธนกฤษเชิญหน้าห้องค่ะ เคาะเคาะให้หน่อยได้ไหมเคาะให้หน่อยได้ไหมคะ อ่ะเคาะให้หน่อยได้ไหมเคาะให้คุณครูหน่อยเคาะเป็นจังหวะนะ ธนกฤษมายืนฝั่งนี้ ถ้าคุณครูชี้ไปที่ผลไม้ชนิดอะไร ให้ธนกฤษตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆตบมือให้จังหวะด้วยนะคะ
ครับ
ธนกฤษ are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready? Ready? Ready?
Yes, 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 yes.
Okay, very good. One, two, three. What fruit you like? What fruit you like? I like.
Mango.
I like.
Mango.
I'm very happy. I'm very happy. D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 . What fruit you like? What fruit you like? I like.
Banana.
I like.
Banana.
I'm very happy. I'm very happy. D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 . Okay. Okay, thank you. Please sit down. Okay. อ่ะวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ พอสมควรแล้วทีนี้ใบงานจะมีใบงานตามมา ซึ่งให้นักเรียนทำตามคำสั่งนะคะคำสั่งเขียนชัดเจนแล้วอยู่บนใบงานทำเสร็จแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็นำไปส่งไว้ที่โต๊ะคุณครู รับทราบ Are you understand?
Yes.
Are you understand?
Yes.
Okay, very good. Clap your hand. ภารกิจแล้วก็บอกว่า
Stand up, please. Thank you, teacher.
Goodbye.